สาวก Ducati ต้องดูคันนี้ Ducati สี่ห้าศูนย์ DesmoMX นะครับ ถือว่าเป็นรถโมโตคอร์สรุ่นแรกนะครับ ปีหน้าอาจมีให้เห็นบนท้องถนน ยังมีแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งเลยนะครับ เป็นการมอบแคมเปญ ดี อาร์ อี Track Day มูลค่า เก้าหมื่น บาทสำหรับเฉพาะลูกค้าที่จองในงานเท่านั้น ผมรับส่วนลดไปเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับประกันตัวรถเพิ่มเป็น สี่ ปี รับไปเลยตั๋วเครื่องบินไปกับอิตาลีนะ พร้อมบัตรเข้างานครบรอบ หนึ่งร้อย ปี Ducati อีก แปดหมื่นห้าพัน บาท ใครที่มาจอง วี โฟร์ เอส วันนี้นะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษแบบที่ใครไม่เคยได้มาก่อนนะครับ รับไปเลยนะครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน บาทนะ Ducati Monster เอส พี คันนี้ ทุกอย่างเนี่ยให้มาพร้อมเลยแต่พิเศษกว่านั้นนะครับ คันนี้มีตัวท่อแถมมาด้วย ถือว่าเป็นแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับคนที่มาจองรถนะครับภายในงานนี้รับส่วนลดสูงสุดนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ หรือว่าใครยังไม่เอาแคมเปญนี้นะครับ ยังมีหนึ่งแคมเปญนะครับ รับไปเลยชุดท่อ Termignoni นะครับ มูลค่า หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ และฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ยสามปี ห้าหมื่น โลนะครับ คันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Hypermono นะครับ ตัวคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทุกคนครับอยู่ที่บูธ Ducati Thailand นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบูธที่กลับมานะสร้างความมั่นใจนะครับ ภายใต้การบริหารงานของ AAS นะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นี่มีอยู่ในเครือเนี่ยหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ใครที่เป็นสาวก Ducati เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าการกลับมาบริหารงานครั้งนี้เนี่ยจะมีการ service ที่รวดเร็วมากกว่าเดิมนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo นะครับที่บูธ Ducati นะครับต้องบอกว่ามีไฮไลท์ด้วยนะครับ อย่างข้างๆผมนี้นะครับ คือ Ducati สี่ห้าศูนย์ DesmoMX นะครับถือว่าเป็นรถโมโตคอร์สรุ่นแรกนะครับของ Ducati นะครับที่มีการพัฒนาแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับบอกว่าน่าขี่มาก แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดจำหน่ายเป็นอย่างใดนะครับ มาโชว์ตัวมาดูเต็มๆว่ามาทรงนี้แบบนี้ปีหน้าอาจมีให้เห็นบนท้องถนนนะครับอดใจรอ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พอมาอยู่ในงาน Motor Expo แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่เป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ที่ทาง Ducati เนี่ยมอบให้กับสาวก Ducati ด้วยนะครับ เรามาเริ่มมาที่แคมเปญพิเศษเลยนะครับสำหรับสาวก touring เลยนะครับ แคมเปญเฉพาะในงาน Motor Expo เท่านั้นนะครับสำหรับ Ducati Multistrada วี โฟร์ เอส นะครับรวมไปถึง วี ทู ด้วยนะ แต่ผมจะพูดถึงตัว วี โฟร์ เอส ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะครับที่คุณจะได้เลยนะครับ คือรับส่วนลดไปเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับประกันตัวรถเนี่ยเพิ่มเป็น สี่ ปีนะครับ รวมไปถึงค่าบำรุงรักษานานอีก สาม ปีนะ หรือสูงสุดเนี่ย สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากได้ตรงนี้ รับไปเลยตั๋วเครื่องบินไปกับอิตาลีนะ พร้อมบัตรเข้างานครบรอบ หนึ่งร้อย ปี Ducati อีก แปดหมื่นห้าพัน บาท ใครที่มาจอง วี โฟร์ เอส วันนี้นะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษแบบที่ใครไม่เคยได้มาก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องก่อนเลยว่า Multistrada วี โฟร์ เอส เนี่ยเป็นรถที่น่าขี่มากๆนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกเทคโนโลยีต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ ใครที่ได้ลองแล้วเนี่ยผมเลยว่าขี่ได้สนุกมากๆนะครับ รวมไปถึงอย่างตัวน้องเลยนะครับ อย่าง วี ทู เอส เนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นในงานนี้ด้วยนะครับ เป็นรับประกันตัวรถเพิ่ม สี่ ปีนะครับ รวมฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ย สาม ปี สามหมื่น โลนะครับ หรือเป็นชุดกระเป๋า Touring Package เนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครที่จองรถแล้วเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษนี้ด้วย ใครที่สนใจนะครับ หรือเป็นสาวกบอกเลยว่ารุ่นนี้ Multistrada ไม่มีผิดหวังนะครับ สาวก Ducati ต้องดูคันนี้ Ducati Multistrada วี โฟร์ เอส คันนี้นะครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมแคมเปญสุดพิเศษในงาน Motor Expo เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าว่ามีแคมเปญอะไรบ้างครับ เรามาต่อกันอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นสาย racing เป็นสาวกแบบคนที่ชื่นชอบความเร็วเลยนะครับ หนีอะไรไม่พ้นเลยนะครับสำหรับ Ducati Panigale วี โฟร์ เอส นะครับ ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์ไบค์เรือธงเลยนะครับ ในค่ายนี้เลยนะ ใครที่อยากจะมามองรถสปอร์ต รถซูเปอร์ไบค์เนี่ย คันนี้เปิดราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ วี โฟร์ พิกัด หนึ่งพัน ซีซี นะฮะ ระบบเบรก Brembo นะครับ ช่วงล่าง Öhlins generation ที่ เจ็ด เนี่ย เป็นสเปคที่เรียกได้ว่าน่าจะท็อปสุดในคลาสตอนนี้แล้วด้วยนะครับ แน่นอนครับสำหรับการเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Ducati มอบแคมเปญแบบสุดพิเศษเลยสำหรับสาวก Ducati เลยที่สนใจรถ Panigale วี โฟร์ เอส คันนี้ รับไปเลยนะครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน บาทนะ รับประกันตัวรถเนี่ยเพิ่มเป็น สี่ ปีด้วย รวมไปถึงฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ยนะครับ สาม ปีสูงสุด สามหมื่น กิโลเมตร ยิ่งไปกว่านั้นถ้าใครยังไม่อยากเอาแคมเปญนี้นะครับ ยังมีแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งเลยนะครับ เป็นการมอบแคมเปญ ดี อาร์ อี Track Day นะครับ มูลค่า เก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเฉพาะลูกค้าที่จองในงานเท่านั้น ผมบอกว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยใครที่ซื้อรถคันนี้แน่นอนอยากจะเอาไปยืดเส้นยืดสาย อยากเอาไปลอง performance นะครับ อยากไปลองลง track เนี่ย ผมบอกเลยว่าแคมเปญนี้ไม่มีผิดหวัง รับ ดี อาร์ อี Track Day ไปแล้วเนี่ยนะครับยังมีการรับประกันตัวรถเนี่ย สี่ ปีด้วยนะ แล้วก็มีการ รับในเรื่องของตัวค่าบำรุงรักษาเนี่ยสามปีหรือ สามหมื่น โลนะครับ เป็นแคมเปญที่ผมบอกเลยว่าว้าวมากๆนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกแคมเปญ ดี อาร์ อี Track Day เลยนะครับ ซื้อรถทั้งทียังไงก็ต้องได้ขี่ได้เรียนรู้นะครับ ได้ลง track ด้วยนะครับ ไม่มีผิดหวังครับคันนี้ ยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ อย่างข้างหน้าผมนี่ก็เป็น วี ทู ด้วยนะครับ มี Diavel X ด้วย แต่มีอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นแคมเปญนะครับ อย่างตัว Monster เราไปดูดีกว่าว่า Monster เนี่ยมีแคมเปญอะไรบ้างไปกันครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับ Ducati Monster เอส พี คันนี้ โอ้โห น่าขี่มากๆนะครับ เพียวบางร่างเล็กนะครับ รวมไปถึงตัวรถเนี่ยนะฮะให้อุปกรณ์เนี่ยนะครับมาแบบครบครันเลย โช้คหน้านะครับเป็น Öhlins ปั๊มเบรกนะครับเป็น monoblock จาก Brembo ด้วย แผงคอด้านบนมีกันสะบัดด้วยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยให้มาพร้อมเลยแต่พิเศษกว่านั้นนะครับ คันนี้มีตัวท่อแถมมาด้วย ถือว่าเป็นแคมเปญพิเศษนะครับที่ให้สำหรับคนที่มาจองรถนะครับภายในงานนี้ แต่ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าแคมเปญเนี่ยพิเศษยังไงนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ รับส่วนลดสูงสุดนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ รวมไปถึงฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ยสามปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือว่าใครยังไม่เอาแคมเปญนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งแคมเปญนะครับ รับไปเลยชุดท่อ Termignoni นะครับ มูลค่า หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ และฟรีค่าบำรุงรักษาเนี่ยสามปี ห้าหมื่น โลนะครับ เป็นผมนะครับ ผมเลือกแคมเปญท่อครับ คุ้มๆหล่อมากนะครับ ท่อสีดำ ตัวรถสีดำแดงนะครับ ดูแล้วเข้ากันมากๆนะครับ ระบบเบรกช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยพร้อมเลยนะครับ คันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แคมเปญท่อคุ้มมาก หรือว่าใครอยากดูรถรุ่นอื่นๆนะ ภายในบูธ Ducati นะครับ ผมบอกเลยว่ามีหลากหลาย segment เลยนะครับ Touring Multistrada วี โฟร์ วี ทู เอส นะครับ Panigale วี โฟร์ Panigale วี ทู นะครับ Hypermono นะครับ ตัวคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ รวมไปถึงไฮไลท์ของงาน Ducati สี่ห้าศูนย์ DesmoMX เนี่ยเข้ามาจอดโชว์ในงานด้วยนะครับ รวมไปถึง Naked Bike อย่าง Monster นะครับ หรือสาย Cruiser X-Diavel เนี่ยนะครับที่เป็นโมเดลใหม่สองพันยี่สิบหกเนี่ยก็มาจอดโชว์ในงานนี้ด้วย หรือใครอยากได้แบบลุยๆหน่อยก็จะเป็น Scrambler นะครับ ก็ยังมีจอดอยู่ในบูธนี้ด้วย ยังมีในส่วนของโซน Accessory นะครับ เสื้อผ้านะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ Apparel นะครับ ลูกค้าเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเนี่ยสามารถมาดูนะเลือกซื้อกันได้ด้วยนะครับ ก็มีอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับบูธ Ducati นะครับ ทุกคนเข้าผ่านประตู Challenger สาม เข้ามาเนี่ยจะเห็นบูธเลยนะครับ มองง่ายๆ สีแดงเด่นสง่า พร้อมรถจอดโชว์นะครับ แน่นอนคุณจะสังเกตเห็นเป็นมอเตอร์คอร์สรุ่นแรกของทาง Ducati จอดโชว์ในบูธนี้ด้วยนะครับ แคมเปญที่ผมบอกไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาจองในงานนะครับ จะได้รับสิทธิ์แคมเปญนี้นะครับแบบพิเศษพิเศษเลยนะครับ หรือใครอยากดูข้อมูลตัวรถสอบถามข้อมูลจากพี่ๆเซลล์ในบูธเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาดูได้ที่บูธเลย มาลองคร่อมนะครับ มาลองนั่งนะครับ ครั้งนี้นะครับผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็น สาวก Ducati นะอยากจะมาเดินชมมาดูเข้ามาในงาน Motor Expo ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ Impact เมืองทองธานี ผมบอกเลยว่าบูธนี้ไม่มีผิดหวังครับ